สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พูดดีสีแก่ทรัพย์ คนห้าราศีนี้อยากรวยให้พูดเพราะๆ คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ว่าการเงินและโชคลาภในเดือนพฤศจิกายนนี้ ปากเป็นเอกจะดึงดูดทรัพย์เข้ามาเหมือนแม่เหล็กดูดทรัพย์เลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนห้าราศีที่มีปากเหมือนแม่เหล็กค่ะ นั่นก็คือราศีแรกท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ราศีที่สี่คือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ คนทั้งห้าราศีนี้ค่ะ เรียกได้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ให้พูดเพราะๆนะคะ เพราะว่าพวกท่านมีปากเหมือนแม่เหล็กดูดซับ วาจาดี วาจาพารวยแบบสุดๆ พูดอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะ คนทั้งห้าราศีนี้นะคะ เรียกได้ว่าปากเหมือนแม่เหล็กเรียกทรัพย์ค่ะ ดวงชะตาการเงินและโชคลาภในช่วงนี้จะมาจากปากล้วนๆนะคะ วาจาดี วาจาเรียกทรัพย์ พูดดี พูดเพราะ ทำให้ดึงดูดทรัพย์เข้ามาหา พูดอะไรคนก็ชอบ คนก็อยากฟัง คนคล้อยตาม โดยเฉพาะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ขายของออนไลน์ มีช่องทางทางโซเชียลมีเดีย เงินก็จะยิ่งดีค่ะ วาจาเราดีก็จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาหา อยากซื้อของ อยาก support มีคนเข้ามาติดตาม มาชอบ มาให้โชคบางอย่าง เพราะว่าปากและคำพูด เพราะฉะนั้นต้องคิดดี พูดดีเข้าไว้ จะได้ไม่ขัดลาภนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่ช่วงนี้ถ้าอยากรวย พูดเพราะๆเข้าไว้ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ